สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อยากจะรบกวนคุณผู้ชมที่น่ารักนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ subscribe ช่อง SpokeDark แล้วก็อย่าลืมช่วยกดเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ วันหลังจะได้เจอกันง่ายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ค่ะ และจบลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ เป็นสงครามที่สร้างความเสียหายนะคะ ผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก มากจริงๆเลย นั่นคือมีคนเสียชีวิตเพราะว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยถึง สิบหก ล้านคนค่ะ และก็บาดเจ็บจากสงครามอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ เป็นสงครามที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยเข็ดสุดๆ และพยายามอย่างมากเลยนะคะ ที่จะไม่ให้สงครามแบบนี้เกิดขึ้นอีก ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าความพยายามนั้นเนี่ยพินาศไม่เป็นท่านะคะ เพราะว่าหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบเพียง ยี่สิบ ปีต่อมาเท่านั้นเองนะคะ ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าหายนะกว่าเดิมอีกนะคะ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะ เรามาทำโพลสำรวจความคิดเห็นกันนิดนึงดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคิดว่าจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคืออะไร หนึ่ง การลอบสังหารอาร์ชดุกฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมาร สอง มหาอำนาจใน Europe เนี่ยแย่งอำนาจกัน เลือกเลยค่ะ ในตำราเรียนต่างๆนะคะ มักจะเริ่มอธิบายการเกิดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยจากเหตุการณ์สังหารอาร์ชดุกฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์นะคะ มกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีและพระชายานะคะ เจ้าหญิงโซฟีนะคะ ที่กรุงซาราเจโวเมืองหลวงของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา จักรวรรดิออสเตรียฮังการีเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นมหาอำนาจหนึ่งของ Europe เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ทั้งมกุฎราชกุมารและมกุฎราชกุมารีจะถูกสังหารอย่างอุกอาจในตอนกลางวันแสกๆขนาดนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องเล็กแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะพูดว่านี่คือสาเหตุหนึ่งเดียวนะคะ ของการเกิดสงครามโลกที่ทำเอาคนตายไปถึง สิบหก ล้านคนเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เอาเป็นว่าการสังหารมกุฎราชกุมารฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์เนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายพอดีเลยดีกว่า ที่จุดระเบิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น สาเหตุหลักๆที่นำพามหาอำนาจ Europe เข้าสู่สงครามนั้น อาจจะสรุปได้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ การล่าอาณานิคม การล่าอาณานิคมนั้นเนี่ยประเทศเจ้าอาณานิคมเนี่ยต้องมีกองทัพขนาดใหญ่ถูกไหมคะ เพื่อที่จะเอาไว้ไปเฝ้าไปควบคุมอาณานิคม อาณานิคมที่พูดถึงเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในทวีปแอฟริกานะคะ ทั้งฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษนะคะ ต่างก็เข้าไปแย่งพื้นที่ในแอฟริกากันอย่างหน้าด้านๆเลย แล้วก็เหยียบเท้ากันไปเหยียบเท้ากันมา อันนี้ของฉันไม่ใช่อันนี้ของเธออะไรต่างๆเนี่ยคือทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของใครเลย ไม่ใช่ของตัวเองเลยเป็นประเทศของเขานะคะ สองนะคะ การแข่งขันสะสมอาวุธและการขยายขนาดกองทัพ ก็นั่นแหละค่ะ การล่าอาณานิคมเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีกองทัพขนาดใหญ่ถูกไหมคะ นอกจากจะมีคนเยอะแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีแสนยานุภาพทางยุทโธปกรณ์เข้ามาด้วย ใครมีอะไรเนี่ยตัวเองก็จะต้องมีมากกว่า ก็ทับถมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้ฝ่ายตรงข้ามกันไปอย่างไม่จบสิ้น สามนะคะ การจับมือเป็นพันธมิตรกันนะคะ ด้วยกฎเกณฑ์ที่รัดรึงอึดอัดหนักมาก คือประเทศต่างๆเนี่ยเมื่อรู้สึกไม่มั่นคงจากการแข่งขันกันสะสมอาวุธและกองทัพ ก็จะพยายามหาพันธมิตรโดยการทำสนธิสัญญานะคะ คือเป็นสนธิสัญญาประเภทว่าจะไม่รุกรานกัน แต่ก็ยังมีเพิ่มมาคือว่าต่างฝ่ายก็ต้องเข้าช่วยเหลือกันเมื่ออีกฝ่ายถูกรุกราน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเผื่อว่าเป็นสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศเนี่ยมันก็ยังพอไหวใช่ไหมคะ แต่ว่ามักจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะมักจะไม่ใช่สนธิสัญญาแบบสองฝ่ายนะคะ คือเขาก็จะเซ็นกันเป็นแบบใยแมงมุมเลยนะคะ ในกลุ่มนี้ใครโดนรุกรานเนี่ยทุกคนในกลุ่มเนี่ยจะต้องส่งทหารไปช่วย มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเผื่อว่าคนนี้โดนรุกรานอีกห้าคนก็ต้องเข้าไปช่วย หรือว่าคนนี้มีการกระทบกระทั่งเพียงเล็กน้อยกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็จะสามารถลุกลามกลายเป็นสงครามใหญ่ได้อย่างง่ายดายเลย แล้วเขาก็ไม่ได้เซ็นกันเฉพาะในภาคพื้น Europe นะคะ คือสัญญาพวกนี้เนี่ยเขาหมายรวมถึงอาณานิคมด้วย คือถ้าสมมุติว่ามีการตีกันเกิดขึ้นที่แอฟริกาเนี่ยประเทศเจ้าอาณานิคมก็ต้องมีการรบกันตามที่ตกลงไว้ด้วย สี่ การปั่นกระแสชาตินิยมของรัฐบาลต่างๆ ใช่ค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดแล้วค่ะ กระแสชาตินิยมเนี่ยแหละค่ะ การปลุกกระแสชาตินิยมเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำหากว่าจะเตรียมประเทศให้เข้าสู่สงคราม นอกจากนี้เนี่ยการที่จะเอาเงินภาษีไปลงกับอาวุธเยอะๆ แล้วก็เกณฑ์ลูกหลานเข้าไปเป็นทหารเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นจะต้องได้รับความยินยอมพร้อมใจจากประชาชนด้วย ไม่งั้นรัฐบาลเนี่ยก็คงจะโดนต่อต้านแล้วก็โค่นล้มกันได้ง่าย ๆ เลย ทีนี้พอประชาชนในประเทศต่างๆเนี่ยพากันฮึกเหิมรักชาติ หรืออาจจะเข้าขั้นคลั่งชาติหนักๆเนี่ยก็จะประเมินตัวเองว่าเก่งหรือว่าเก๋ามากเกินความเป็นจริงนะคะ โดนใครหลู่เกียรติหรือว่าหยามนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะต้องมีการอาละวาดเล่นใหญ่สนับสนุนที่เอาทหารเนี่ยมายกพวกตีกันทันทีเลย ปั่นง่ายและชักจูงง่ายมากๆ ความจริงข้อนี้เนี่ยก็มีให้เห็นอยู่ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องมองไปไกลมากถึง Europe ก็ได้ นักวิชาการทางรัฐศาสตร์นะคะ ก็ยังคงเถียงกันอยู่เรื่อยๆนะคะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่เกิดจากความบังเอิญแบบตกกระไดพลอยโจรหรือว่าเกิดจากความตั้งใจของบางประเทศที่จะทำให้เกิดสงคราม บางทฤษฎีบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดสงคราม แม้จะไม่มีใครอยากให้เกิด แต่นักวิชาการบางสายก็จะปฏิเสธความคิดนั้นโดยสิ้นเชิงค่ะ กล่าวคือว่าความบังเอิญไม่มีจริงในการทำสงคราม นักวิชาการสายนี้เนี่ยจะบอกว่าเยอรมันเนี่ยซึ่งเป็นมหาอำนาจทางทหารอยู่แล้วเนี่ยนะคะต้องการจะทำสงครามกับรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เลยนะคะ เพราะเป็นเวลาที่แสนยานุภาพของเยอรมันเนี่ยกำลังพีคสุดเลย แล้วก็เมื่อพีคแล้วก็ยังไงล่ะคะ ก็มีแต่จะลดลงลดลงใช่ไหมคะผิดกับรัสเซียค่ะ ซึ่งกำลังปฏิรูปกองทัพอยู่ แล้วก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ารัสเซียทำได้สำเร็จนะคะ รัสเซียเนี่ยก็จะกลายเป็นมหาอำนาจใหม่ของ Europe แล้วก็เขี่ยเยอรมันตกกระป๋องไปค่ะ คู่กรณีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้นะคะก็แบ่งเป็นสองฝ่ายค่ะได้แก่ฝ่ายไตรภาคีนะคะที่นำโดยอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียและฝ่ายมหาอำนาจกลางที่นำโดย Germany ออสเตรียฮังการีและจักรวรรดิออตโตมันค่ะเอาล่ะทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะเราเล่าปูพื้นไปให้คุณผู้ชมแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถจะกลับมาที่อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์ได้แล้วค่ะ จักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะคะเป็นจักรวรรดิที่เกิดขึ้นจากการจับมือรวมอำนาจของสองราชวงศ์ค่ะนั่นก็คือราชวงศ์ออสเตรียและราชวงศ์ฮังการีมีเนื้อที่ของจักรวรรดิใหญ่เป็นอันดับสองรองจากจักรวรรดิรัสเซียนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแสนยานุภาพทางการทหารเนี่ยก็ยังด้อยกว่าจักรวรรดิเยอรมันอยู่บ้างนะคะแต่ทั้งสองจักรวรรดิเป็นพันธมิตรที่แน่นเหนียวต่อกันค่ะอันนี้หมายถึงเยอรมันกับออสเตรียฮังการีนะคะ จักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะคะได้ผนวกดินแดนที่เรียกว่าบอสเนียเอาไว้ภายใต้จักรวรรดิด้วยนะคะบอสเนียเนี่ยต้องการเอกราชค่ะจึงมีการขัดแย้งปะทุขึ้นเรื่อยๆนะคะเซอร์เบียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านแอบสนับสนุนบอสเนียอยู่และเซอร์เบียเนี่ยก็เป็นพันธมิตรกับรัสเซียและรัสเซียก็เป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสและอังกฤษถ้ารบกับเซอร์เบียก็แปลว่าต้องรบกับอังกฤษฝรั่งเศสและที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือต้องรบกับรัสเซียด้วยดังนั้นรัฐบาลออสเตรียฮังการีเนี่ยจึงรอสัญญาณการสนับสนุนจากรัฐบาลเยอรมันก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ เมื่อไคเซอร์วิลเฮมที่สองกษัตริย์เยอรมันเนี่ยได้ส่งสัญญาณลับมาว่าถ้าเกิดมีสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยเยอรมันพร้อมร่วมรบกับออสเตรียฮังการีแน่นอนเมื่อได้รับสัญญาณดังกล่าวนะคะออสเตรียฮังการีก็เลยเดินหน้าเต็ม steam เลยคำว่าเดินหน้าเต็ม steam เนี่ยหมายความว่าหาเรื่องจะรบนั่นแหละเลยการยื่นคำขาดสิบข้อให้กับรัฐบาลเซอร์เบียให้ปฏิบัติตามนะคะซึ่งสิบข้อนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงเนี่ยก็ช่างเถอะค่ะเพราะว่ามันเยอะมันยาวแต่ว่าจะบอกว่าเป็นข้อเสนอที่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้รับไม่ได้ทำตามไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะคะก็คือหมายความว่าไม่ว่าจะยังไงก็ต้องมีการรบกันแน่นอนเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นนะคะหลังการยื่นคำขาดบังคับกันเนี่ยนะคะอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียเบลเยียมเซอร์เบียนะคะก็คือพันธมิตรกลุ่มหนึ่งนะคะและออสเตรียฮังการีกับเยอรมันก็คือเป็นสองกลุ่มเนี่ยก็พร้อมจะรบกันเรียบร้อยเลยคือเท่าที่ดูๆเนี่ยเหมือนไม่มีใครอยากจะหลีกเลี่ยงสงครามกันเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ตลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมคือสนามรบแรกของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือการรบกันแบบเป้งครั้งแรกเนี่ยนะคะไม่ใช่ระหว่างออสเตรียฮังการีกับเซอร์เบียนะคะที่เป็นคู่กรณีแบบที่เป็นคู่กรณีตั้งต้นด้วยซ้ำไปนะคะสนามรบแรกของมหาสงครามครั้งนี้นะคะคือเยอรมันบุกเบลเยียมเพื่อที่จะผ่านเข้าไปหาฝรั่งเศสค่ะตกลงว่าใครทะเลาะกับใครกันแน่นะคะ สำหรับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้นะคะหลังจากที่รบกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มจะทำอะไรกันต่อไม่ได้ละก็คือบุกเข้าไปจนถึงจุดที่ไม่สามารถจะบุกกันต่อได้แล้วเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยก็กลายเป็นรูปแบบของสงครามสนามเพลาะสนามเพลาะเนี่ยคือการขุดหลุมเป็นแนวยาวๆหลายแนวอย่างสลับซับซ้อนนะคะแล้วก็มีลวดหนามมาป้องกันด้านหน้านะคะโดยแต่ละฝ่ายเนี่ยจะสร้างแนวสนามเพลาะที่ตึงขนานกันนะคะกินระยะทางกว่าหกร้อยกิโลเมตรเลยนะคะที่ขุดหลุมและอยู่กันในหลุมเนี่ยนะคะและในสงครามครั้งนี้เองนะคะได้มีการนำเครื่องบินรถถังระบบรางรถไฟ รวมถึงเรือดำน้ำนะคะถูกนำมาใช้ในสงครามนี้อย่างจริงจังด้วย สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะไม่ได้มีสนามรบจำกัดอยู่แต่ในเพียงภาคพื้น Europe เท่านั้นนะคะเพราะว่าในแอฟริกาเหนือเนี่ยซึ่งเป็นดินแดนอาณานิคมก็มีการรบกันอย่างดุเดือดด้วยในทางทะเลมหาอำนาจกองทัพเรือคืออังกฤษและเยอรมันก็รบกันอย่างดุเดือดเช่นกันเมื่อสงครามยืดเยื้อค่ะประชาชนในแต่ละประเทศก็เริ่มเหนื่อยนะคะเริ่มไม่พอใจเพราะว่าเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองคนก็ตายเยอะการจบลงของสงครามเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ได้มาจากสนามรบแต่ว่ามาจากภายในประเทศต่างๆเองมากกว่าเจ้าแรกที่แบบบายไปก่อนเลยเนี่ยคือรัสเซียค่ะเพราะว่าเกิดการปฏิวัติในรัสเซียขึ้นนะคะระบบกษัตริย์เนี่ยได้ล่มสลายไปพรรคบอลเชวิกนะคะนำโดยวลาดิเมียร์เลนินนะคะได้เข้ายึดอำนาจการปกครองของรัสเซียนะคะแล้วก็ถอนรัสเซียเนี่ยออกมาจากสงครามค่ะ จักรวรรดิออตโตมันนะคะซึ่งเข้าร่วมสงครามในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะคะคือเข้าร่วมกับฝ่ายของเยอรมันเนี่ยแม้ว่าชาวเติร์กเนี่ยนะคะจะเป็นนักรบที่น่าเกรงขามมากๆนะคะแต่ว่าการเป็นจักรวรรดิเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าจะต้องมีการรวมคนหลายๆเผ่าพันธุ์เข้ามาอยู่รวมกันแบบหลวมๆแล้วก็มีจักรวรรดิคลุมอยู่นะคะทำให้มีความตึงเครียดคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะในจักรวรรดิอันนี้คือธรรมชาติของจักรวรรดิเลยนะคะ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยยืดเยื้อยาวนานนะคะก็เลยเกิดกบฏแล้วก็เกิดการเรียกร้องเอกราชกันภายในของกลุ่มพวกชาติพันธุ์ต่างๆในจักรวรรดิออตโตมันนะคะเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะจักรวรรดิออตโตมันก็เลยล่มสลายเช่นเดียวกันกับออสเตรียฮังการีนะคะซึ่งก็สลายไปในรูปแบบคล้ายๆกันค่ะมีเพียงเยอรมันเท่านั้นนะคะที่ยังคงมีพื้นที่เท่าเดิมแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะคะจากระบอบกษัตริย์มาเป็นสาธารณรัฐนะคะไคเซอร์วิลเลมที่สองเนี่ยได้ลี้ภัยออกไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์จนสิ้นพระชนม์นะคะแล้วก็เยอรมันก็กลายเป็นสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออมีส่วนอะไรบ้างนะคะตอนแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่อยากจะเข้าร่วมสงครามนะคะเพราะว่าจะเข้าร่วมทำไมให้เสียหายนะคะก็อยากจะค้าขายอย่างเดียวซึ่งก็เออมีเหตุผลอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยทำการค้ากับทั้ง Europe เลยนะคะโดยเฉพาะกับอังกฤษแต่ว่าปัญหาคือว่าพอสงครามยืดเยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเยอรมันเนี่ยซึ่งมีเรือดำน้ำนะคะก็ได้มีการทำการระเบิดนะคะโจมตีเรือสินค้าแล้วก็เรือโดยสารนะคะที่มีชาวอเมริกันโดยสารอยู่หลายครั้งโจมตีล่มเรืออะไรกันไปหลายครั้งมากเนี่ยสุดท้ายประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใจค่ะหันมาสนับสนุนการส่งทหารเข้าร่วมรบด้วยในที่สุด นอกจากนี้นะคะก็ยังมีทหารจากเครือจักรภพอีกเป็นจำนวนมากนะคะที่เข้าร่วมรบในครั้งนี้ด้วยนะคะทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย และแคนาดานะคะถ้าไปค้นคว้ากันต่อเนี่ยก็จะได้พบเรื่องการรบสงครามแนวรบที่รบโดยทหารในเครือจักรภพอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้นะคะมีทหารเสียชีวิตราวเก้าล้านนายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสงครามมากที่สุดเนี่ยคือเยอรมันและฝรั่งเศสนะคะซึ่งส่งประชากรชายของตัวเองเนี่ยในวัยสิบ ห้าถึงสี่สิบเก้า ปี เข้าสู่สมรภูมิรบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยยังเป็นสงครามบนทวีป Europe ครั้งใหญ่ที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมากที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามนโปเลียนนะคะ เนื่องจากพลังการทำลายล้างของอาวุธยุคใหม่นะคะที่มีความรุนแรงมากกว่าเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะ สงครามครั้งนี้ยังนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองอย่างรุนแรงด้วยนะคะ ได้แก่การล่มสลายของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ถึง สี่ จักรวรรดิ ได้แก่เยอรมัน ออสเตรียฮังการี รัสเซีย และจักรวรรดิออตโตมันค่ะ ผู้หญิงก็มามีบทบาทนอกบ้านเพิ่มขึ้นมากนะคะ เนื่องจากผู้ชายเนี่ยโดนส่งไปรบเกือบหมด และสุดท้ายก็ต้องทำงานแทนผู้ชายไปเลยด้วย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยตายไปเยอะมากไม่กลับมาทำงานต่อ นอกจากนั้นยังเกิดโรคระบาดที่ร้ายแรงมากในระดับโลกเลยนะคะฆ่าชีวิตคนไป สามสิบถึงห้าสิบ ล้านคนเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ คือช่วงท้ายของสงคราม โรคนั้นก็คือไข้หวัดสเปนนะคะ หรือว่า Spanish Flu ซึ่งเรารู้จักกันในปัจจุบันเนี่ยว่าคือไข้หวัดใหญ่นะคะ สายพันธุ์กลุ่มย่อยของไข้หวัด เอช วัน เอ็น วัน นั่นเอง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ จบลงเมื่อเยอรมันยอมเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้มีการจัดตั้งองค์กรระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพขึ้นมาค่ะ โดยเป็นที่รู้จักกันในนามขององค์การสันนิบาตชาตินะคะ เพื่อป้องกันความขัดแย้งและสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต คือเรียกว่าเข็ดกันมาก โดยเน้นไปที่การเจรจาทางการทูตเป็นหลักนะคะ และพัฒนาความเป็นอยู่ของมนุษย์ให้ดีขึ้น ให้ประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พ้นจากความยากจนมากขึ้นนะคะ แต่ทว่าองค์การสันนิบาตชาตินี้เนี่ยก็เฟลนะคะ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการปฏิบัติงานจริงนะคะ ความล้มเหลวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการบังคับนะคะ ให้เยอรมันยินยอมทำตามสนธิสัญญาแวร์ซายค่ะ ซึ่งโยนความผิดทั้งหมดของสงครามครั้งนี้เนี่ยคือแบบความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยให้กับเยอรมันในฐานะผู้ก่อสงครามแต่เพียงผู้เดียว อันนี้ก็ลำบากนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเหลืออยู่แค่ประเทศเดียวที่แบบไม่ได้ถูกล่มสลายตัดแบ่งอะไรไป ก็ยังคงแบบว่าเป็นประเทศที่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนเดิมอยู่ สุดท้ายก็ต้องรับผิดไปซะอย่างนั้นนะคะ สนธิสัญญาแวร์ซายเนี่ยบังคับให้เยอรมันเนี่ยต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามนะคะถึง สามหมื่น กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ซึ่งเยอรมันเนี่ยต้องผ่อนจ่ายมาเรื่อยๆเข้าใจว่าเพิ่งจะหมดเพิ่งจะจ่ายครบไปเมื่อประมาณช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพราะว่าเป็นหนี้ที่ที่หนักหนาสาหัสมากๆเลยของเยอรมันนะคะ นอกจากนี้แล้วเยอรมันยังโดนจำกัดอาณาเขตแล้วก็ดินแดนนะคะ มีการปลดอาวุธของกองทัพด้วยนะคะ เรียกว่าคือทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็นำไปสู่ความอดอยากแร้นแค้นนะคะ แล้วก็ความรู้สึกสมเพชตัวเองของชาวเยอรมันนะคะ เรียกว่าโดนกดดันจนกลายเป็นความเกลียดเลยที่พร้อมที่จะระเบิดออกมาเมื่อถึงเวลา ซึ่งเวลานั้นเนี่ยก็มาถึงในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา เมื่ออดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจ และจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น สร้างความพินาศวายป่วงต่อมนุษยชาติอย่างสาหัสกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกนะคะ เรามาทำโพลกันอีกสักทีดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคิดว่าสนธิสัญญาแวร์ซายยุติธรรมสำหรับเยอรมันหรือไม่นะคะ หนึ่ง ยุติธรรมดีก็สมควรแล้วก็ต้องโดนแบบนี้ หรือ สอง เอาเปรียบกันเกินไป มีผู้เริ่มสงครามตั้งหลายคนทำไมเยอรมันต้องจ่ายอยู่คนเดียวโหวตเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปความรู้สาระดีๆแบบนี้จาก SpokeDark นะคะ ก็ช่วยกดติดตามนะคะ subscribe นะคะ และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะ กดเลย